สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมอเครซี่ขยี้ดวงแห่งเพจคนเหนือดวงนะคะสัปดาห์นี้นะคะ เรามาดูดวงความรักของคนที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันค่ะว่าความรักของคุณในสัปดาห์นี้นั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาค่ะ เรามาเริ่มกันที่ชาวราศีแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ชาวราศีเมษนะคะ ชาวราศีเมษนะคะบอกเลยนะความรักของคุณในช่วงนี้นะคะ ดวงของคุณนะคะ ถ้าคนโสดนะมีคนเข้ามานะคะเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ทั้งคนคุยนะหรือว่าเจอคนที่ถูกใจหรือต่างๆนะคะแต่ก็ยังไม่ได้ตกลงปรงใจคบกับใครเป็นชิ้นเป็นอันหรือว่าคบกับใคร ตกลงที่จะคุยกับใครหรือคบกับใครแบบเป็นเรื่องเป็นราวสักทีนะยังเป็นอยู่ในช่วงของการเลือกอยู่นะคะสำหรับคนมีคู่นะคะในช่วงนี้ระยะนี้นะระวังนะคะแฟนของคุณคู่ของคุณเนี่ยอาจจะเนื้อหอมสักนิดนึงนะคะแอบเหล่ๆดูบ้างนะคะในช่วงนี้นะคะ สำหรับราศีต่อไปนะสำหรับชาวราศีพฤษภนะฮะชาวราศีพฤษภบอกเลยนะช่วงนี้นะมีเกณฑ์นะคนโสดนะมีเกณฑ์จะได้เจอคนที่ถูกใจนะฮะได้พัฒนาความสัมพันธ์นะก็ยินดีล่วงหน้าด้วยนะสำหรับสัปดาห์หน้านี้นะฮะก็ถ้าจะพัฒนาความสัมพันธ์กับใครนะหรือว่ามีคนไปเจอไปพบเจอใครในช่วงนี้นะก็แบบอาจจะเป็นคนที่ถูกใจเรานะฮะถูกสเปคตรงเทสเรานะฮะก็มีมีดวงที่ได้เจอคนรักที่น่าถูกใจสำหรับคนโสดนะฮะสำหรับคนมีคู่นะฮะไพ่ใบนี้หมายถึงการเซอร์ไพรส์ก็ได้นะฮะสัปดาห์หน้านะฮะสัปดาห์ที่จะถึงเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นนะฮะกับคุณกับชีวิตคู่คุณหรือว่าคุณแฟนอาจจะทำเซอร์ไพรส์อะไรคุณนะสำหรับชาวราศีพฤษภนะฮะ ต่อไปชาวราศีเมถุนนะฮะชาวราศีเมถุนชาวราศีเมถุนความรักในช่วงนี้นะคนโสดในช่วงนี้นะบอกเลยนะฮะโดดเดี่ยวเดียวดายเหงาๆนะฮะจะมีเกณฑ์จะได้เจอหรือพบคู่รักคนรักจากการเดินทางนะฮะเออช่วงนี้นะไปเที่ยวไปเดินทางอะไรต่างๆก็มีเกณฑ์จะได้เจอคนที่ถูกใจนะคะหรือว่าเจอรักจากการออนในเรื่องของออนไลน์เจอรักเจอคู่จากออนไลน์ก็ได้เช่นกันนะฮะสำหรับคนมีคู่ช่วงนี้นะฮะวางแผนวางแผนจะไปเที่ยวที่ไหนกันในช่วงนี้นะก็เป็นโอกาสที่ดีนะจ๊ะ ต่อไปสำหรับชาวราศีกรกฎนะฮะชาวราศีกรกฎนะความรักของคุณในช่วงนี้นะคนโสดสัปดาห์หน้านะฮะ จะจะพบเจอคนที่ใครที่คุยหรือใครที่มีคนคุยอยู่ในช่วงนี้เป็นคนที่อายุลักษณะมีอายุมากกว่าหมายถึงว่ามีวุฒิภาวะมากกว่าคุณนะฮะเขาจะเข้ามาทำให้คุณอบอุ่นหัวใจหรือว่าเข้ามา support ในเรื่องความรู้สึกความรักของคุณนะชาวราศีกรกฎนะฮะสำหรับคนมีคู่นะสัปดาห์หน้านะฮะคนมีคู่นะฮะก็ทำอะไรนะฮะก็ต้องใช้สตินิดนึงนะฮะอย่าบ่นเยอะนักนะสำหรับคนรักนะก็อย่าบ่นเขาเยอะนักนะเขามีความแบบเดี๋ยวจะมีความแบบรำคงรำคาญอะไรอย่างเงี้ยเออใจก็แบบบ่นเยอะฉันรำคาญเลยประมาณนี้นะคนรักนะอย่าไปบ่นเขาเยอะนะในสัปดาห์หน้านี้นะคะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ ต่อไปนะชาวราศีสิงห์นะชาวราศีสิงห์นะคะความรักสำหรับคนโสดนะเบื่อเบื่อเหงาเหงานะช่วงนี้นะเป็นอารมณ์ที่เหงาเหงานะใครก็เข้ามาก็รู้สึกว่ารู้สึกว่าตัวเองโดดเดี่ยวอะรู้สึกเหมือนประมาณว่า เออช่วงนี้เหงาเหงาเซ็งเซ็งจังเลยนะอาจจะลองต้องลองหาอะไรทำลองหาคนคุยดูไหมในช่วงนี้นะสำหรับคนมีคู่ช่วงนี้นะคนมีแฟนนะช่วงนี้นะเหมือนไม่ค่อยได้คุยกันนะช่วงนี้นะหาเวลาคุยกันให้มากขึ้นนะคะในระยะนี้นะคะ ต่อไปชาวราศีกันนะฮะชาวราศีกันบอกเลยความรักนะคนโสดนะมีเกณฑ์ที่จะพบเจอคนที่ถูกใจและพัฒนาความสัมพันธ์นะฮะไพ่ใบนี้นะบอกเลยว่าดีมากมีไฟนะฮะใครที่คุยอยู่นะอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์หรืออยากจะคบอยากจะอะไรมีเกณฑ์ไปในทางที่ดีนะสำหรับคนมีคู่นะฮะคาดหวังอะไรซึ่งกันและกันไว้ในสัปดาห์หน้านะฮะมีวางแผนจะทำอะไรด้วยกันหรือว่าสัญญงสัญญาหรือจะทำอะไรด้วยกันนะสัปดาห์หน้าเป็นไปในทางที่ดีนะฮะ อะไรต่างๆนะที่เป็นเรื่องแบบสัปดาห์ที่ผ่านมาทะเลาะกันกับแฟนหรืออะไรต่างๆที่มันไม่ค่อยดีนะสัปดาห์นี้จะคลี่คลายเป็นทางที่ดีขึ้นนะคะสำหรับชาวราศีกันนะคะ ต่อไปชาวราศีตุลนะคะชาวราศีตุลนะคะความรักของคุณนะฮะ ไพ่ใบนี้ไพ่เด็กถือเหรียญนะสำหรับคนโสดมีเกณฑ์จะได้พบรักเป็นเด็กนะคะใครที่คุยอยู่นะสถานะความสัมพันธ์ตอนนี้คุยคุยอยู่นะลักษณะเป็นเด็กนะหรือเพิ่งใครก็ได้ที่เพิ่งเข้ามาตอนนี้เราคุยกับเขาอยู่นะฮะลักษณะเป็นเด็กอายุน้อยกว่าคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะฮะจะเข้ามาทำให้คุณกระชุ่มกระชวยหัวใจนะสำหรับคนมีคู่นะไพ่ใบนี้บอกเลยนะฮะตั้งใจนะจะวางแผนจะมีน้องนะใครที่แบบวางแผนจะมีน้องหรือนู่นนี่นั่นอยากจะมีน้องในช่วงนี้นะคะคนมีแฟนคนแต่งงานแล้วอะไรอย่างนี้นะคะมีเกณฑ์ที่จะมีน้องได้นะในในในช่วงนี้นะคะ ต่อไปนะสำหรับชาวราศีพิจิกนะฮะชาวราศีพิจิกนะบอกเลยนะคะฝ่ายลวก <laughs> ชาวราศีพิจิกนะบอกเลยนะสัปดาห์นี้นะคะก็คนโสดนะมีเกณฑ์ที่จะได้คนโสดนะให้ระวังเรื่องความรักเก่าๆความสัมพันธ์เก่าๆคนเก่าๆนะความรู้สึกเก่าๆจะกลับมานะฮะทำให้เราเนี่ยเอ่อว้าวุ่นใจอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคนมีคู่นะให้ระมัดระวังในเรื่องของมือที่สามนะคะ ความสัมพันธ์เก่าๆในอดีตนะฮะจะกลับมานะคะเช่นกันเลยนะจ๊ะให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะ สำหรับชาวราศีธนูนะคะชาวราศีธนูนะความรักนะคนโสดนะฮะช่วงนี้นะคะเอ่ออะไรที่คาดหวังมักจะไม่เป็นอย่างใจหวังนะเรามีคนคุยอยู่ในช่วงนี้หรือว่ามีใครที่เราคาดหวังความสำคัญกับเขาไว้นะช่วงนี้ก็จะเป็นเป็นเรื่องของในความเพ้อฝันหรือเป็นเรื่องของสิ่งที่คาดหวังแล้วมันไม่เป็นอย่างใจคิดอยู่การคิดไปเองหรืออะไรต่างๆนานานะช่วงนี้นะคะคนมีคู่นะให้ระมัดระวังในเรื่องอารมณ์ความรู้สึกนะมีความงอแงงอนกันอะไรอย่างนี้นะคะเรื่องเล็กจะเป็นชนวนให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์ความรู้สึกนะฮะ ต่อไปนะฮะชาวราศีมังกรมังกรนะฮะชาวราศีมังกรนะบอกเลยนะฮะช่วงนี้นะคนโสดนะฮะระวังนะฮะระวังคนเข้ามาหวังคาดหวังในความสัมพันธ์ของคุณเป็นคือเข้ามาคบกับคุณแต่ว่าหวังผลประโยชน์จากคุณอะไรประมาณนี้นะให้ดูดีๆนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวจะแบบโดนหลอกเอาได้นะสำหรับคนมีคู่นะฮะช่วงนี้นะฮะระวังนะคนรักของคุณนะฮะอาจจะมีลักลมคมในหรือว่ามีอะไรแอบซ่อนปิดบังไว้แล้วเขาไม่ได้บอกคุณไม่กล้าบอกคุณเพราะว่าบอกไปเดี๋ยวจะเป็นปัญหาอะไรต่างๆนานาก็ค่อยๆคุยค่อยๆสงสัยอะไรช่วงนี้ก็ค่อยๆคุยกันนะฮะอย่าใช้อารมณ์นะจ๊ะ ต่อไปนะฮะของชาวราศีกุมนะฮะชาวราศีกุมนะบอกเลยนะได้ไพ่แฮงแมนนะฮะคนโสดนะฮะคนโสดช่วงนี้นะฮะได้ไพ่แฮงแมนก็ให้ระวังนะคนมีเจ้าเข้าเจ้าของนะฮะระวังให้ตรวจเช็คสถานะดูให้ดีนะว่าคนที่เข้ามาคุยกับคุณตอนนี้นะจะเขาจะจริงจังคุณเนี่ยเขามีเจ้าของมีใครแล้วหรือเปล่านะสำหรับคนมีคู่นะช่วงนี้นะฮะไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นไพ่ที่อาจจะหมายถึงว่า มีเกณฑ์นะที่ใครที่จะวางแผนอยากจะมีน้องก็มีน้องได้เหมือนกันนะใบนี้นะก็นะคะให้ระวังในเรื่องของสุขภาพของคนรักเกี่ยวกับช่องทงช่องท้องอะไรอย่างนี้นะฮะดูแลเรื่องสุขภาพของคนรักให้ดีนะฮะชาวราศีกุมนะฮะต่อไปสุดท้ายนะชาวราศีมีนนะฮะชาวราศีมีนบอกเลยไพ่ใบนี้ดีมากๆนะคนโสดนะมีเกณฑ์ได้พบเจอคนที่ถูกใจนะฮะมีเกณฑ์ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ได้ครบนะช่วงนี้นะฮะถ้าเราจริงจังกับใครสักคนในช่วงนี้นะมีเกณฑ์ที่เราจะได้พัฒนาความสัมพันธ์กับเขานะฮะลองดูนะว่าตรงนี้เรามีใครที่จริงจังหรือเปล่าหรือถ้าไม่มีนะก็มีเกณฑ์จะได้เจอคนที่ถูกใจเข้ามานะคะในช่วงนี้นะสำหรับคนมีคู่นะคะวางแผนจะทำอะไรร่วมกันดีนะช่วงนี้นะวางแผนไปเที่ยววางแผนทำธุรกิจวางแผนแต่งงานนะคะหรือว่า อะไรต่างๆนะที่เป็นเรื่องที่มันจะต้องแบบให้ความขอความร่วมมือซึ่งกันและกันสำหรับคนมีคู่นะฮะก็จะเป็นไปในทางที่ดีเช่นกันนะคะ โอเคค่ะครบแล้วนะคะทั้งสิบสองราศีนะหวังว่านะคงจะเป็นประโยชน์แล้วก็แม่นบ้างไม่แม่นบ้างหรือยังไงก็ตามนะยังไงก็คอมเมนต์มาใต้ YouTube นี้บอกกันได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะแม่หมอเครซี่ขยี้ดวงก็ต้องไปแล้วนะคะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะสัปดาห์หน้านะคะในเรื่องของความรักนะคะยังไงวันนี้ต้องขอกราบกราบลาไปก่อนนะคะชอบก็ฝากกด subscribe ฝากกดติดตามช่อง YouTube Channel ของเพจคนเหนือดวงนะคะวันนี้ต้องกล่าวคำว่าบ๊ายบายค่ะ